สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กช็อกโกแลตลาวาค่ะ เค้กช็อกโกแลตเนื้อฉ่ำนะคะ ซอสช็อกโกแลตอร่อยเข้มข้น ถูกใจคนรักช็อกโกแลตแน่นอนค่ะ สูตรอร่อยและก็ทำง่ายเหมือนเดิม เราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ วันนี้พลอยเลือกใช้ Callebaut Dark Chocolate Couverture 70.5% ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตนำเข้าจากประเทศเบลเยียมค่ะ ตอนนี้ Callebaut มีหลายแพ็กเกจให้เลือกใช้นะคะ ตัวนี้เป็นถุง 2.5 กิโลค่ะ แล้วก็มีถุงมินิ 400 กรัม เขาจะมาเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ สะดวกต่อการใช้งานมากๆเลย เรามาเริ่มต้นทำเค้กช็อกโกแลตกันก่อนนะคะพลอยใช้ไข่แดงเบอร์ 2 2 ฟองค่ะ น้ำตาลทราย 50 กรัม ใช้ตะกร้อมือนะคะ ผสมจนน้ำตาลละลายดีเลยค่ะพลอยแนะนำเป็นน้ำตาลเบเกอรี่นะคะ จะละลายได้ง่ายกว่า พอน้ำตาลละลายดี สีเขาจะอ่อนลงแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วใส่นมข้นจืด 30 กรัมค่ะ น้ำเปล่า 20 กรัม โยเกิร์ต 30 กรัม กลิ่นวานิลา ครึ่งช้อนชา น้ำมันรำข้าว 50 กรัม ผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยค่ะ พอเข้ากันดีใส่แป้งเค้ก 60 กรัม ผงโกโก้ 30 กรัม เกลือ 1/8 ช้อนชา เบกกิ้งโซดา 1/8 ช้อนชา ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยจนหมดเม็ดแป้ง ขั้นตอนนี้เราจะไม่ผสมนานนะคะ เดี๋ยวเนื้อเค้กของเราจะเหนียวได้ เราก็จะได้เนื้อแบบนี้เลย พักส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะคะ ไปตีไข่ขาวกันต่อเลยค่ะพลอยใช้ไข่ขาว 2 ฟองนะคะ ตี speed กลาง จนเป็นฟองหยาบๆเหมือนฟองสบู่แบบนี้ค่ะ ใส่ cream of tartar 1/8 ช้อนชา ไม่มีน้ำมะนาวแทนได้ค่ะ ปริมาณเท่ากัน น้ำตาลทราย 40 กรัม แบ่งใส่ 2 ครั้งนะคะ เราจะตี speed กลางไปเรื่อยๆเลย จนไข่ขาวของเราเริ่มฟูค่ะ พอเริ่มฟูแล้วก็ปรับเป็น speed สูงได้เลย พอจะตีจนได้ยอดอ่อนแบบนี้เลยนะคะ ปลายของไข่ขาวจะโค้งเป็นปากนกเหยี่ยวแบบนี้เลยค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจะต้องตีให้ได้ยอดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำไปผสมกับส่วนแรกได้เลยค่ะ แบ่งผสม 2 ครั้งนะคะ ครั้งแรกผสมแค่พอเข้ากันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ที่เหลือลงไปเลย ค่อยๆตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความรวดเร็วแต่เบามือ มือใหม่พลอยแนะนำให้ผสมแบบนี้นะคะ จะผสมได้ง่ายขึ้น ปาดด้านข้าง เช็คก้นชามผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยค่ะ พอเข้ากันดีก็จะได้เนื้อแบบนี้เลย เนื้อจะไม่เหลวเกินไปนะคะ ถ้าของเพื่อนๆเหลวอาจเกิดจากตีไข่ขาวอ่อนไป หรือผสมส่วนนี้นานเกินไปค่ะ เราไปเตรียมอบกันต่อเลย วันนี้พลอยใช้พิมพ์แบบนี้นะคะ ขนาดประมาณ 1 ปอนด์ค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องทาไขมันหรือเนยที่พิมพ์นะคะ เทเนื้อเค้กลงไปได้เลย เคาะไล่ฟองอากาศก่อนอบนะคะ 1-2 ครั้งค่ะนำเข้าอบไฟ 170 องศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ ประมาณ 25-30 นาทีค่ะ ไฟและเวลาปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกทีนะคะ พอสุกนะคะ พักขนมในตะแกรงให้เย็นสนิทได้เลย ถ้าเพื่อนๆอบขนมได้สุกพอดีนะคะ ก็จะเคาะเอาเค้กออกจากพิมพ์แบบนี้ได้เลยค่ะ สูตรนี้เค้กนุ่มมากๆ เพื่อนๆต้องลองทำกันนะคะ มาทำซอสช็อกโกแลตกันต่อเลยค่ะพลอยใช้วิปปิ้งครีม 200 กรัมนะคะนำมาอุ่นให้ร้อนได้เลย ใส่ Callebaut Dark Chocolate Couverture 70.5% 150 กรัมค่ะ เนยจืด 40 กรัม ผสมให้เข้ากันได้เลยค่ะ เพื่อนๆระวังอย่าให้วิปปิ้งครีมร้อนเกินไปนะคะ พอเข้ากันดีเราก็จะได้ซอสช็อกโกแลตอร่อยๆ แล้วก็เข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ เค้กของพลอยเย็นสนิทแล้วนะคะ เทซอสช็อกโกแลตของเราลงไปได้เลย เราจะเทตอนซอสอุ่นๆนะคะ ซอสก็จะไหลเยิ้มๆลงมาด้านข้างแบบนี้เลยค่ะ ก่อนเสิร์ฟโรยด้วยผงโกโก้ค่ะพลอยแนะนำใช้ผงโกโก้เปอร์เซ็นต์สูงหน่อยนะคะ เขาจะไม่ละลายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเค้กช็อกโกแลตลาวา บอกเลยว่าใครที่ชอบช็อกโกแลตจะหลงรักเมนูนี้เลยค่ะ เนื้อเค้กนุ่มฉ่ำเข้ากันดีกับซอสช็อกโกแลตอร่อยมากๆเลยค่ะ เคล็ดลับความอร่อยของเมนูนี้อยู่ที่ Callebaut Dark Chocolate Couverture ใครที่กำลังมองหาวัตถุดิบระดับพรีเมียมที่รสชาติอร่อยและคุณภาพดีพลอยแนะนำเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ชั้นนำทั่วไปได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆ ถ้าลองทำแล้วแวะมาอวดผลงานให้พลอยชมบ้างนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ